สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคน วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องทูนสาวลาวอีกแล้ว มื้อนี้น้องทูนจะพาพ่อแม่พี่น้อง มาเอาหมากกล้วยตานี มาเอากล้วยตานีนะพ่อแม่พี่น้อง กล้วยตานีอยู่หลังบ้านเฮา ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องทูนนำเด้อ ขอบคุณหลายๆ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องทูนนำในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป มื้อนี้ก็อยู่เปิดคลิปหลังบ้านเลยพ่อแม่พี่น้อง น้องทูนมาเปิดคลิปหลังบ้าน น้องทูนจะพามาเอากล้วยตานี ว่าจะเอาไปตำส้มกินพ่อแม่พี่น้อง นี่พ่อแม่พี่น้อง ต้นกล้วยตานีของเรา เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง ต้นนี้พ่อแม่พี่น้อง ได้มาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลูกก็สวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้อง ดูเบิ่งนี่ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง ลูกสวยขาวจ๊ะอยู่ รอลุ้นรอชมวันที่น้องทูนตำเด้อ มื้อนี้น้องทูนยังบ่ได้ตำ น้องทูนเอาลงมาก่อน เดี๋ยวน้องทูนจะตำวันหลังเด้อพ่อแม่พี่น้อง รอลุ้นรอชมนำกันเลย มื้อนี้สิตำให้พี่น้องเบิ่ง ตำแบบสไตล์สาวลาวพี่น้อง ว่าสิออกมาหน้าตาเป็นจั่งใด ต้องมาลุ้นมาเบิ่งนำกันเลย ว่าจะแซ่บหรือว่าจะอร่อย อันนี้ในก็ยังอ่อนๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง ในก็ยังบ่แก่ แต่แล้วแต่คนมัก คนมักก็เอาไปหมด ตำหมดก็ได้ สิตำกล้วยตานีให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้ กล้วยตานีข้างบ้าน กินมาหลายปีแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่เป็นหยัง น้องทูนเอากินประจำเลย นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง กล้วยตานีเฮาซอยเรียบร้อย ประมาณห้าหกลูกนี่แหละ อันนี้ก็คือหมากม่วงของเฮา ตำกล้วยตานีใส่หมากม่วง พ่อแม่พี่น้อง ใส่กล้วยแล้ว ใส่กล้วยแล้วก็ใส่หมากม่วงลงไป ตำโต๊ะสะเทือนเลย เผ็ดๆ เลย ตำกล้วยตานีจ้า
อ่ะ ไปตักให้เบิ่ง
<laughs> เฮ้ย พี่น้อง ตักขึ้นให้เบิ่งนำ นี่ โอเค ปรุงเครื่องเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนปรุง สูตรสไตล์สาวลาวก็มีแป้งนัว เกลือ พริก นั่นแหละ กระเทียม บ่มีผักกับแกล้มเลยพ่อแม่พี่น้อง ผักขะแยงก็บ่มี เสียดายเนาะ ตำใส่ผักขะแยงนี่หอมกุ้ยๆ เลย ขอผักขะแยงหน่อยเด้อ มืดแท้ โอเคเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง น้องทูนก็บ่ได้กินให้เบิ่งคือเก่า ตำให้เบิ่งซื่อๆ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องทูนเด้อ ขอบคุณหลายๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เลย อร่อย ฝนตกรินพ่อแม่พี่น้อง เดือนมกรา